มีแบบว่า inbox หลายช่องทางนะคะ ถามมานะคะว่าโอ้ยวันนี้นะคะ ไม่มีกำลังใจเลยค่ะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ พี่คะพี่ทำยังไงนะคะ ถึงมีกำลังใจในทุกๆวันพี่ทำยังไงคะถึงมีชีวิตที่ดีนะคะ เออ มาตอบคำถามนี้ให้เลยค่ะ ทุกคนกำลังใจที่สำคัญที่สุดเนาะมันจะตกผลึกมาจากตัวของเราเออ ลองดูสิ ใครให้กำลังใจเรามากเท่าไหร่ ใครให้คำแนะนำกับเรามากเท่าไหร่ ใครมาปลอบเราเท่าไหร่ เฮ้ย เราก็ไม่ได้แบบโอเคถูกไหม เพราะสิ่งสำคัญที่สุด คนที่สามารถ เพิ่มพลังให้กับตัวเราได้ คนที่สามารถดึงพลังของตัวเองได้ บอกตัวเองให้ลุกขึ้นได้ มันสำคัญที่สุดคือตัวของคุณเอง ตัวของน้องๆเองค่ะ วันนี้ กำลังใจได้จากใครเท่าไหร่มาจากไหนไม่สำคัญ นอก เสียจากกำลังใจที่มาจากตัวเราเอง นอกเสียจากกำลังใจที่มันเกิดขึ้นจากเราเอง วันนี้เราให้กำลังใจตัวเองมากเท่าไหร่ อืมเราพร้อมที่จะสนับสนุนตัวเองมากเท่าไหร่เนาะทุกๆคนล้มได้ เจ็บได้ ถ้าตัวเองให้กำลังใจตัวเองมากพอรู้ไหมคะพละกำลังมันจะมาแบบมหาศาลเพราะเราโคตรเก่ง เราเนี่ยมันสุดยอดสุดๆแล้ว ใครมันจะเก่งกว่าเรามันไม่มีอีกแล้ว รู้ไหมคะ กว่าจะได้เกิดมาเป็นเราเนี่ยโหมันโคตรจะยากเลย ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่จะเกิดมาเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยมันยากมากๆเลยค่ะ แล้ว ทำไมจะต้องไปหา กำลังใจ จะต้องไปหาเนาะ พลังจากคนอื่นในเมื่อพลังที่มันมีค่าและมันทรงพลังที่สุดมันคือตัวของคุณ วันที่คุณรู้สึกว่ามันแย่ เดินไปที่กระจกค่ะ แล้วบอกตัวเองว่า เฮ้ย เราทำได้ เฮ้ย เรามันสุดยอด บอกตัวเองแบบนี้ค่ะ เพราะคุณมันเก่งตั้งแต่เกิดถูกไหมคะ ไม่งั้นคุณไม่ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้หรอก คุณผ่านอะไรมาตั้งมากมายถูกไหม แล้ววันนี้ถ้าคุณยัง ดูคลิปอ้อมได้นะ คุณผ่านอะไรมาตั้งเยอะ แน่นอนค่ะ อ้อมเชื่อมั่นในทุกๆคนว่าทุกๆคนมันสุดยอดมากๆแล้ว และจะสุดยอดยิ่งยิ่งขึ้นไปในวันที่คุณออกมาเป็น เสาหลักของครอบครัวออกมาเป็นแสงสว่างให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยเรามันแน่เนาะกำลังใจที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่น้องๆนะคะ อืม